BT Premium Auto Xenon สวัสดีครับวันนี้มาส่งงานนะครับกับ Toyota Yaris นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาทำการปรับเปลี่ยนอัปเกรดไฟหน้านะครับ เป็น Projector Bi-LED Hella สี่สิบ วัตต์นะครับ พร้อมกรอบวงแหวน LED Bm Style นะครับ Daylight เป็น Audi Style นะครับ แล้วก็มี Devil Eye เป็น Blue Devil Eye นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงเรากัน ไฟ on ครับ นี่ครับ Daylight นะครับ เป็น Audi Style นะครับหรี่ครับ ไฟหรี่นะครับกรอบวงแหวน LED Bm Style นะครับ มาพร้อมกับ Blue Devil Eye นะครับ ตาฟ้าๆนะครับ ตามครับ สูงครับ อ่าโปรเจคเตอร์ทางร้านเป็นสูงต่ำในตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถกัน สูงครับ ปล่อยครับ ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ความสว่างนอกและในตัวรถแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ ไฟเลี้ยวหนะครับ นี่ครับเป็น turn running นะครับ สนใจติดตั้งงานดีๆเนียนๆติดต่อได้ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon นะครับ ให้บริหารงานโดยช่างหมีครับ ขอบคุณครับ